ทิศมงคลคนเกิดวันจันทร์ตั้งแต่วันที่ หกถึงสิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นทิศอะไรบ้าง มาดูกันนะครับ ถ้าคุณกำลังคิดจะเดินทางไม่ว่าจะเป็นการเดินทางท่องเที่ยว ย้ายที่อยู่ ย้ายภูมิลำเนา หรือบางคนนี่ย้ายที่ทำงานไปเลยก็มีนะครับ และอาจจะเป็นแค่การทำอะไรบางอย่างภายในบ้านของคุณ เพียงแต่ว่าคุณยังไม่แน่ใจ หรือไม่รู้ว่าควรจะทำที่จุดไหน หรือทิศไหนของบ้านถึงจะส่งผลดีถ้าเป็นการเดินทางก็แสดงว่ายังไม่มีเป้าหมายปลายทางที่ชัดเจน ก็เลยกำลังต้องการทิศที่เป็นมงคลสำหรับคุณในช่วงนี้ มาใช้เป็นไกด์ไลน์ มากำหนดทิศทางที่ควรจะไป จะได้เป็นการเดินทางที่ดี มีความปลอดภัย และที่สำคัญที่สุด เป็นทิศมงคลที่สนับสนุนสิ่งที่คุณจะทำให้ยิ่งประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น มาดูกันนะครับ ทิศมงคลสำหรับคนเกิดวันจันทร์ในสัปดาห์นี้ ทิศที่โดดเด่นมากๆก็คือทิศตะวันออกทิศตะวันตก ทิศใต้ ตะวันออกเฉียงเหนือ และตะวันออกเฉียงใต้ครับ ห้าทิศเลยนะฮะ ดีๆทั้งนั้นเลยนะ มีให้เลือก ตะวันออกก็ดี ตะวันตกก็ได้ ทิศใต้ก็โอเค ตะวันออกเฉียงเหนือ และตะวันออกเฉียงใต้ก็แจ๋วเลยนะครับ อ่า ห้าทิศ ทิศตะวันออก ทิศตะวันตก ทิศใต้ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ และทิศตะวันออกเฉียงใต้ครับ ลองไปใช้ดูนะฮะ ก็ขอโชคดีกันนะครับ